สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำฟักทองเชื่อมราดด้วยน้ำกะทิค่ะ พร้อมวิธีการเชื่อมฟักทองยังไงนะคะ ให้สีสวย เหนียวหนึบไม่เละ ไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะเตรียมน้ำมานะคะ 1.2 ลิตรค่ะ อันนี้เป็นปูนกินหมากนะคะ จะใช้เป็นสีขาวก็ได้ สีแดงก็ได้ค่ะ มีคุณสมบัติเหมือนกันนะคะ ตักปูนลงไปค่ะ 1ช้อนแกงนะคะ ละลายปูนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะพักไว้สักประมาณ 2-3 ชั่วโมงเพื่อให้ปูนตกตะกอนนะคะ จากนั้นเราก็จะตักเฉพาะน้ำใสๆมาใช้ค่ะ ต่อไปค่ะเราก็จะมาเตรียมในส่วนของฟักทองนะคะ ใช้ฟักทองแก่จัดนะคะ วิธีการเลือกฟักทองเราก็จะเลือกลูกที่ผิวขรุขระค่ะ คือฟักทองที่แก่นะคะ หั่นเป็นชิ้นค่ะ เล็กใหญ่ได้ตามความชอบนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ช้อนแกงค่ะ ขูดตรงไส้ออกให้หมดเลยนะคะ ขูดออกให้เกลี้ยงเลยค่ะ ต่อไปก็ทำการปอกเปลือกออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ ปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปผ่าครึ่งให้เป็นชิ้นเล็กลง แล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ฟักทองก็ล้างเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะแช่น้ำปูนค่ะ น้ำปูนที่เราทำไว้นะคะ กรองเอาแต่น้ำใสๆค่ะ แช่ฟักทองในน้ำปูนเป็นเวลา 30 นาทีค่ะ
ค่ะฟักทองของเราก็แช่ในน้ำปูนครบเวลาแล้วนะคะ พอครบเวลาเราก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะเตรียมมาเชื่อมกันค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการเชื่อมฟักทองนะคะ เราก็จะตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ใบเตยค่ะ ใส่น้ำตาลไม่ฟอกสีลงไปนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำตาลไม่ฟอกสีสามารถใช้น้ำตาลทรายแทนได้ค่ะ แต่ถ้าใช้น้ำตาลทรายไม่ฟอกสีนะคะ จะทำให้สีสวยแล้วก็มีกลิ่นหอมน่ารับประทานนะคะ จากนั้นจุดแก๊สขึ้นมานะคะ ใช้ไฟกลางในการเคี่ยวให้น้ำตาลละลาย น้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ฟักทองลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ไฟกลางในการเชื่อมฟักทองนะคะ เชื่อมไปเรื่อยๆเพื่อให้น้ำงวดดีค่ะ หม้อเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการช้อนฟองออกค่ะ ฟองตรงนี้คือยางฟักทองนะคะ เดี๋ยวเราจะช้อนทิ้งเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเชื่อมไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้น้ำงวดดีนะคะ แล้วก็หมั่นช้อนฟองออกเรื่อยๆค่ะ ฟักทองก็ได้ที่แล้วนะคะ ฟักทองสุกได้ที่แล้วค่ะ น้ำก็จะงวดลงประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาประมาณนี้ค่ะ ตักเสิร์ฟเลยนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะเตรียม มาทำน้ำกะทิราดกันค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมทำน้ำกะทิราดกันนะคะ ใส่กะทิลงไปค่ะ แป้งข้าวเจ้านะคะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือป่นนะคะ ครึ่งช้อนชา คนให้แป้งละลายก่อนค่ะ คนให้แป้งละลายนะคะ ขั้นตอนนี้ยังไม่ได้จุดแก๊สนะคะ แป้งละลายดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะจุดแก๊สขึ้นมา ใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยวกะทิค่ะ น้ำกะทิของเราเริ่มใช้ได้แล้วนะคะ เริ่มเหนียวเริ่มข้นแล้วค่ะ เหนียวข้นประมาณนี้นะคะ
พอได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สแล้วก็เตรียมไปจัดเสิร์ฟกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีการทำฟักทองเชื่อมกับน้ำกะทิราดค่ะ ฟักทองสีสวยมากเลยนะคะ ที่สำคัญคือเหนียวนุ่มหนึบไม่เละเลยค่ะ หวานกำลังดีนะคะ ส่วนน้ำกะทิก็จะมีรสชาติมันๆเค็มๆ เวลาทานรวมกันกับฟักทองคืออร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะ ง่ายๆแบบนี้เพื่อนๆต้องลองไปทำทานดูจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ